สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่สนใจวิถีชีวิตแบบอีสานบ้านทุ่งนะครับออกจากเมืองกรุง มุ่งสู่ภูมิลำเนาบ้านเกิด มาทำเกษตรผสมผสานตามรอยพ่อนะครับอยู่บนพื้นฐานของตนเอง รายการกินง่ายอยู่ง่ายวันนี้นะครับขอนำเสนอแกงผักขี้เหล็กนะครับโดยอาจารย์วิรัตนามโคตรบ้านสวนพัฒระเช่นเดิมนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายไม่ได้หมายความว่ากินอาหารสะดวกด่วนหรือกินอาหารสำเร็จรูปนะครับ แต่กินง่ายอยู่ง่ายเหมือนกับการอนุรักษ์ภูมิปัญญาพื้นถิ่นด้านอาหารของเราไว้นะครับกินอาหารตามพื้นถิ่น แล้วก็กินอาหารตามฤดูกาลครับคงความหลากหลายของอาหารของเราไว้ ไม่ต้องซื้อ ใครสนใจผักขี้เหล็กก็ไปกันเลยครับ ถ้าผักขี้เหล็กเป็นพระเอกนะครับพระรองก็ต้องเป็น หนังวัว หรือว่าถ้าจะแกงใส่แคบหมูก็ได้หรือแกงใส่หอยขมก็ได้นะครับหลากหลายแล้วแต่นะครับก็แล้วแต่ใครชอบนะครับ หนังวัวที่เห็นเนี่ยต้องผ่านการไปต้มนะครับแล้วก็ทำความสะอาดขูดหนังออกให้หมดนะครับ ต้มให้เปื่อย ไม่ใช่ทำง่ายนะครับ ส่วนผักขี้เหล็กเองนะครับ ก็ต้องไปต้มแล้วก็กรองเอาน้ำออกซ้ำๆกันถึง3ครั้งนะครับ รอบนี้เป็นรอบที่3แล้วครับ ทำไมต้องทำแบบนั้น แกงผักขี้เหล็กนะครับ มันขมครับ แต่ในทางวิชาการแล้วมันมีสารพิษนะครับ ผมเคยอ่านเจองานวิจัยนะครับ เขาเอาผักขี้เหล็กเนี่ยไปบดแล้วก็ใส่แคปซูลกินนะครับ แต่ผลงานวิจัยก็พบว่า มันเป็นอันตรายต่อตับนะครับเพราะภูมิปัญญาของเราไม่ได้พากินแบบนั้นนะครับเขามาต้มกัน 2-3 น้ำนะครับ ไม่เท่านั้นนะครับภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรา เวลาแกงผักขี้เหล็กเนี่ยต้องแกงใส่น้ำใบยะนางนะครับก็อย่างที่เรียนไปตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วว่าใบยะนางนั้นนะมันมีประโยชน์ครอบจักรวาลแค่ไหนมันแก้พิษขี้เหล็กนะครับ แล้วก็ที่เห็นนี่ก็คือเครื่องเทศครับพริกสด ตะไคร้ ผักชีลาวนะครับ ใบชะอม และที่ขาดไม่ได้ก็คือใบแมงลักนะครับกับต้นหอมนะครับ เริ่มกระบวนการกันเลยครับ ตั้งหม้อขึ้น เอาน้ำย่านางใส่ลงไป น้ำย่านางนี่ประโยชน์ครอบจักรวาลนะครับภูมิปัญญาเราเนี่ยเวลามีอาหารอะไรที่ มันมีรสชาติขมนะครับ เราก็จะแกงใส่ใบย่านาง หวานเป็นลมขมเป็นยาแต่ความจริงไอ้ตัวขมๆนั่นน่ะมักจะทำให้ตับทำงานหนัก โขลกพริกครับใส่เกลือลงไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับเวลาโขลกพริกแล้วเนี่ยใส่เกลือลงไป มันจะทำให้น้ำพริกไม่กระเด็นเข้าตานะครับแล้วก็มันก็ละเอียด คือ มันจะละเอียดเร็วกว่าไม่เชื่อท่านลองดูนะครับโดยเฉพาะพริกแห้งนะครับ ไหนๆเราก็จะใส่เกลือในแกงอยู่แล้วนะครับเอามาใส่ในพริกนี่นะแล้วก็โขลกไปเลย หลักการสำคัญก็คือเครื่องเทศก็ต้มให้นานที่สุดถูกไหมครับมันก็ใส่ก่อนเลยครับมีตะไคร้ กระเทียมใส่เข้าไป อันนี้ <coughs> ไม่ได้ต้มนานรออะไรสุกนะครับแต่ว่าการต้มเนี่ยทำให้น้ำสมุนไพรจากตัวสมุนไพรกระเทียมกลิ่นหอมในตะไคร้อะไรออกมานะครับ และแน่นอนว่าก็ต้มฆ่าเชื้อด้วยนะครับ จะเห็นว่า อาหารอีสานนั้นนะทำยากไม่ได้กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ ทำยากขั้นตอนเยอะแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับเพราะว่าทำกินแล้วก็กินหมดแล้วก็ทิ้งไปเลย เอาละครับใส่ผักขี้เหล็กลงไป ผักขี้เหล็กเนี่ย <coughs> ก็แล้วแต่สูตรนะครับบางคนก็จะชอบใส่ใบอ่อนๆยอดมันอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็มาปั้นให้ละเอียดชอบเละๆแต่บางท่าน ก็จะชอบแบบไม่ต้องไปคั้นมากไม่ให้มันเละมากนะครับแล้วก็เก็บใบรองนั้นด้วยคำว่าใบรองก็คือต่อจากยอดอ่อนจะมีใบเลี้ยงหน่อยๆหนึ่ง ก็จะเห็นเป็นใบๆนะครับ ใส่พริกลงไป คนให้เข้ากัน มาแล้วครับพระรองครับ หนังวัวนะครับอันนี้ เอาไปต้มต่างหากให้มันเปื่อยไปเลยนะครับ จริงๆไอ้หนังหนึ่งอะไรพวกนี้แม้จะบอกว่ามีคอลลาเจนแต่มันก็ไม่เป็นประโยชน์อะไรเท่าไหร่หรอกครับแต่ว่าเวลาเคี้ยวแล้วมันหนึบหนับหนึบหนับ มันอร่อยครับ ปรุงด้วยน้ำปลาร้าครับขาดไม่ได้ น้ำปลา ทายสิครับว่าอันต่อไปคืออะไร จับ <laughs> โมโนโซเดียมกลูตาเมตครับนิดหน่อยครับแค่ปลายลิ้นนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ปิดฝาตั้งทิ้งไว้ให้เดือด คราวนี้ก็ถือว่าสำเร็จเสร็จแล้วยกเว้น เหลือผักชุดสุดท้ายนะครับ ความจริงผักชุดสุดท้ายสำหรับแกงขี้เหล็กก็จะแบ่งเป็น2ขยักใหญ่ๆนะครับ อันสุดท้ายจริงๆเลยก็คือผักอีตูครับใบแมงลักอันนั้นเน้นที่ความหอมครับใส่ปุ๊บปิดปั๊บ แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็จะมีผักชีลาวครับ กับต้นหอมนะครับ ใส่เข้าไป น่าจะได้ที่แล้วครับ นี่แหละครับผักชุดเกือบจะสุดท้ายครับต้นหอมใส่ลงไป มื้อนี้มีต้นทุนนะครับเพราะเราต้องซื้อหนังวัวมานะครับ แต่ก็นิดหน่อยเนาะ ใส่นี่ลงไปสักครู่นะครับแล้วก็รอใส่ผักชุดสุดท้ายก็เป็นว่าเสร็จสิ้นนะครับแกงผักขี้เหล็ก มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ไม่ต้องเสียชีวิตใดๆเลยนะครับ คนกินก็ได้บุญ คนทำก็ได้บุญนะครับคนดูก็ได้บุญนะครับ นั่นแหละครับชะอมกับผัก ใบแมงลักนะครับใส่ลงไปก็เสร็จสิ้นนะครับ ยกลงได้เลยครับ โอเคครับผมลาไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ